ครับ
สวัสดีครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่สกลนครซิตี้ครับ
โอ้ นี่คือ ตำนาน แลนแลนไมไลแมนบ่ แพนด้าพัน
ไลน์แมน
ตัวจริง
ตัวปลอมเลยตัวปลอม เป็นได้เป็นแมนตัวปลอมพี่พ่
ตัวปลอมที่ไหน ตัว
อจะยังครับ
เป็นต้นตำนาน เป็นต้นตำรับ
ครับ เอาอะไรพ่อ
ใช้บริการหน่อยครับ
ครับอะไรครับ
ตำบักหุ่งยายเรืองสับพังทองโรงพยาบาล
อ๋อได้
ตำบักหุ่ง
อะไรอีกครับ
แกงหน่อไม้
แกงไม้ครับ
แคบหมู
ครับ ข้าวเหนียว
บอหั่น ข้าวเหนียวมีแล้วนึ่งแล้ว
อ๋อครับ
กับข้าวปุ้นข้าวปุ้น
โอเคงั้นมี ตำลาว
ครับ
ข้าวปุ้นเปล่าหรือข้าวปุ้นมีน้ำ
ข้าวปุ้นเปล่าครับ20 บาทแคบหมู
โอเค
20 บาท
ครับผมครับผม
1 ชั่วโมง โดยประมาณ
ได้เลย ประมาณนั้นครับผม
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ครับผม
เออเจ้าผูกมิตรดีเว้ย หอย
สวัสดีครับไลน์แมนมาส่งกับข้าวแล้วครับส่งมีส้มตำมาส่งครับ มี ตำแกงหน่อไม้ครับแคบหมูขนมจีนครับ อร่อยแซ่บหลายครับโอเค
ร้านใดร้านใด
ครบแล้วแกงหน่อไม้ครบ
ร้านใดร้านใด
ร้านยายเลียงครับ
ของแท้เนาะ
ร้านอร่อยถูกใจท่านครับ ราคาย่อมเยาครับ มาส่งถึงที่แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ120 บาทครับ
ไปเมื่อหลายเจ้าบ่
เพิ่นได้กินแล้วผู้เอามาตับไก่กับแหนมปิ้งให้เพิ่นกิน
มี จักออเดอร์มื้อนี่
<laughs>
มีจักออเดอร์คนสั่งจักคนดินี่
บ่
มีคนสั่งอยู่บ่ช่วงนี้
บ่มี ทางนอกบ่มี คือในเมืองอะล่ะสาขาในเมืองก็หลายบ่ค่อยว่างอ่ะเขาบ่ค่อยโทรหรอกแต่ว่ามันค่อย
เออ อยากให้ เอออันนี้อยากให้
เขาอาจจะบ่ไว้ใจกับใครบ่คุ้นเคยไม่ได้คนรู้จักกันสั่ง
เอออยากให้เจ้าได้เงิน
บ่เป็นหยังมันเดี๋ยวๆมันสิได้มันสิมา
อุดหนุนเจ้าใช้บริการเจ้า
ไปได้อยู่รัชมี3 กิโล5 กิโล10 กิโลไปได้ มันบอกถนนจอยเลขที่ก็ไปถึง
เขาจะเอาขึ้น YouTube แล้วกันเอาเบอร์โทรไว้ให้
ครับ ครับ
ไปเอารถไหม
มันบอก
เห็นไหม
ฮะ
เอารถไหมเห็นบ่เดี๋ยวถามกว่า นี่
ฮะ
ฮอนด้าอย่าง
เรียบ 125 i
อ๋อ
เรียบ 125 i ล้อแม็ก
คักแท้วะจวดจวดเลยมันบอก ยกล้อก็ได้สบาย
ต้องไปชื่อร้านเขาก็ส่งเข้าไฟแนนซ์ส่งทางเซเว่นเข้าธนาคารก็ได้ส่งเข้าไฟแนนซ์ใหญ่กรุงเทพ
โอเค
ไฟแนนซ์จะรับเงิน ชานยนต์มีหน้าที่ขาย ไฟแนนซ์มีหน้าที่จะเงินจากเรา 2,400มันกินดอกเบี้ย35,000 30,000ก็มาตั้ง7,500 76,000กินจะเป็น34,000ผู้ เขาก็ไปนั่งเอามาหากินเป็นสมบัติผม
เออ เดือนละ2,000 กว่าบาทเอาสู้ไป
ส่งไปนี่ก็ขาดส่งมันแค่ 1,900มันก็ยังมาตามก็เลยจ่ายมันเป็นรายวันไปเอา
เออมันคิดสัญญาเขาเอาขอบคุณมาก
ผ่อน
โชคดีโชคดี
รายวันไปก็ได้สบายอยู่
ไปไปไป ส่งแขกส่งแขก
ครับ
เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
นี่ครับไลน์แมนมาส่งกับข้าวแล้วครับส่ง
โปรดจงมั่นใจ
มีส้มตำมาส่งครับมี
ที่ทำลงไป
ตำแกงหน่อไม้ครับแคบหมูขนม้จีนครับ
นั้นถูกแล ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ